เข้ามาในร้านแล้วนะครับเทนยะ ก็ดูในเมนูครับ แต่ละอย่างก็ ไม่เคยทานทั้งนั้น เคยทานแต่ เส้นเล็กเย็นตาโฟ แต่นี่ ก๋วยเตี๋ยวทำไมใส่กุ้งทอด ชื่อเป็นแบบญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเกาหลี ก็เปิดดูเมนูไปเรื่อยๆครับระดับ100 บาทขึ้นเท่านั้น189มั่ง อันนี้เป็นข้าวนะครับ ข้าวแล้วก็มีไข่ เนี่ยอุด้ง คุ้นๆหูอยู่อุด้งครับ ก็สนใจอยู่เมนูอุด้ง เพราะว่ามันเหมือน บะหมี่เหลืองบ้านเรา อันนี้เป็นประเภทข้าวครับ จานเดียวกุ้งทอด ชุดอาหารคุณหมู คุณหนู อ่านเป็นคุณหมู นี่ก็ชื่ออะไรครับเนี่ย89 บาทเครื่องเคียงประเภทเครื่องเคียง กินเล่น แล้วก็ขนมหวาน ประเภทขนมหวานครับ ตามด้วยน้ำแต่ละอย่าง นี่ครับสนใจตัวนี้จะลองเอาชุดนี้มากินครับ อุด้งร้อนหมูผัดซอส นี่ หนึ่งที่ นี่บรรยากาศ ภายในร้านครับในระหว่างที่รอครับ ร้านสวยงาม
ในระหว่างที่รอนะครับ อุด้ง 169 บาท
ในระหว่างรอก็มาดูเครื่องปรุงไปพลางๆครับมีแต่พริกครับพริกป่น แล้วก็ ซอส เหมือนน้ำมันงาครับซอสอันนี้ แต่ไม่มีน้ำปลาน้ำส้มให้ผม มีเท่าที่กินครับ นี่ครับเครื่องเคียง นี่กุ้งอีกตัวนึงราดด้วยซอสมา แต่สีสันหน้าตาสวยงามครับ นี่ ได้มาแล้วครับ เหมือนหมู นิ่มๆแล้วก็ลวกแปะหน้ามา ใส่ต้นหอม น้ำซุปก็พอใช้ได้ครับแต่เครื่องปรุงก็ คนไทยใส่พริกไปก่อนครับ ใส่ต้องเผ็ดไว้ก่อน ตามด้วยซอส นี่ครับเครื่องปรุงมีแค่นี้ หลังจากนั้นก็ มาคนให้เข้ากัน นั่น ว่าแล้วก็ลองโซยดู ก็เข้าท่านะ คิดในใจนะครับว่าเข้าท่า หมูชิ้นใหญ่ มับ ก็นิ่มดีนะครับละลายในปากเลย เหมือนคล้ายๆประเภทตรงสันคอประมาณนั้นครับ ถามว่าจะให้น้ำซุปจี๊ดจ๊าดก็ไม่ เหมือนบ้านเรานะอย่างว่าคือ มันเป็นอาหาร เกาหลีญี่ปุ่นครับมันก็เป็นรสชาติจืดๆแต่เส้นเขาเหนียวนุ่มดีครับ นี่ ต้องกินให้หมด ราคาแพง ทดลองที่ครับ มันสลายห่อข้าวเหนียว แต่เอาทอดมานะครับเนี่ย เพียงแต่ไม่มีซอสให้จิ้ม คนไทยจะติดน้ำจิ้มนะครับผมว่า มี ขิงดอง หรือขาดอง ต้องซดน้ำตาม นี่ก็น้องๆเขาก็ มาเก็บ ไม่ปล่อยไว้ นานนะครับต้องเก็บเพื่อลูกค้าจะได้มานั่ง นี่ดูเส้นเขาครับ เหนียวนุ่ม อร่อย ซัดปุยคำใหญ่มาก โอ้ แต่หมูเขาอร่อยจริงๆครับนี่คนไทยต้องเติมเข้าไปอีกรอบ ใส่พริกอีกรอบ ตามด้วย นี่ผมใส่เกือบหมดแล้วนะครับ โจ๊กพนักงานเขาจะมองผมไหมใส่ นี่คนให้เข้ากันทีนี้ละคราวนี้ละเข้มข้นกว่าเดิมละ นี่ สีน้ำจู ซดน้ำเข้าไป เข้าท่ากว่าเดิมครับ ตามด้วยหมู ทดลองอีกชิ้นดีครับที่เป็นกุ้งทั้งตัว คำใหญ่หน่อยนะครับยัดเข้าปากทีเดียวเลย ไม่ต้องแบ่งทดลองดูมา เอาละ เอาครับ โอ้โหเกือบยัดไม่เข้าแล้วครับ มองหากระดาษทิชชู่แล้วอยู่ไหนเนี่ย ต้องซดน้ำตามครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ เหลือ ค่อนถ้วยแล้ว เหลือตูดถ้วยสิ ค่อนคือเต็ม ตูดถ้วยคือใกล้จะหมด มา เอาให้หมด มาดูกันครับ จะหมดแล้วนี่ วิธีการซอยที่อร่อยที่สุดก็ต้องทำแบบนี้ ต้องสองมือครับ มือเดียวไม่ถนัด จะมีคนมองไหมครับเอาละ ถ้าพิสดาร กินในห้างเซ็นทรัลเวสเกตจะมีคนมองไหมครับ ยกซดมันซะเลย อีกรอบครับ ให้หมด เกลี้ยง